โอ้โห ไม่ธรรมดา น้องลิซ่าจะเป็นศิลปิน K-Pop ที่ถูกเขียนเรื่องราวเบื้องหลังในหนังสือนิยาย โดยนักเขียนชาวฝรั่งเศสภายใต้ชื่อสำนักพิมพ์ดัง ชื่อในภาษาฝรั่งเศส JC Lattès
JC Lattès, JC Lattès.
หรือว่าในภาษาอังกฤษ JC Lattès
JC Lattes, JC Lattes.
ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ในฝรั่งเศสก่อตั้งตั้งแต่ปี 1968 จนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่า 56 ปีแล้ว ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา JC Lattès ได้ตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับความน่าสนใจทั่วไปของนักเขียนชาวฝรั่งเศสและก็ชาวต่างประเทศ รวมทั้งพวกนวนิยายสารคดี ผู้เขียนก็มีมากมายหลากหลาย และก็มีเรื่องที่ดังๆทั้งนั้น JC Lattès มีผลงานตีพิมพ์ดังๆมาแล้ว อย่างรหัสลับดาวินซี สตีฟ จ็อบส์หรือว่าชองโดเมซงซึ่งมีการเปิดเผยว่าโปรเจกต์นี้ของเขาเตรียมการมา 3 ปีเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเกาหลีและก็วงการเคป๊อปตั้งแต่ปี 2021 มาจนถึงตอนนี้พูดถึง BLACKPINK LISA และ K-POP คนอื่นๆ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเน้นไปที่น้องลิซ่านั่นเอง ไม่แน่ใจว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ หลายคนบอกว่าน่าจะใช้เรื่องราวของน้องลิซ่ามาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องราวของ K-POP นั่นเอง โดยเน้นเรื่องราวแบบน้องลิซ่าเหมือนนิยาย ซึ่งไม่ใช่การไปขอสัมภาษณ์น้องโดยตรง แต่ก็ต้องรอติดตามกัน อารมณ์ว่าเรื่องราวน้องลิซ่าจะถูกบันทึกลงนวนิยายเบื้องหลัง K-POP มาค่ะ และก็คนเขียนเขาก็จะเน้น story ไปที่น้องลิซ่าด้วย เอาล่ะแม้ว่าจะไม่ได้แต่งเติมไม่ใช่เค้าโครง 100% แต่ว่าหลายคนคือว้าวมากเพราะว่าหนังสือก็คงจะอยู่ไปตลอดกาลใช่ไหมคะ และก็ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะถูกเลือกให้เป็นเบอร์หนึ่งต้นๆของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งพี่ท่านนี้ค่ะ เป็นนักเขียนนวนิยายเขาได้ confirm และก็โพสต์ในแอคทวิตเตอร์หรือว่า X บอกว่ามีความสุขมากที่ได้ทำงานในโครงการนี้เป็นเวลา 3 ปี ซึ่งนี่คือโฉมหน้านักเขียนท่านนี้ พี่เขามีชื่อว่าจูเลียนเดเฟรนลามีอ้างอิงข้อมูลจากวิกิพีเดีย ก็คือเป็นนักเขียนประเภทนิยาย และก็ผลงานเบื้องต้นมีหลากหลายเรื่องมากๆ เป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศสอาศัยอยู่ในปารีส ซึ่งก่อนที่พี่เขาจะมาเป็นนักเขียนเขาเป็นนักข่าวและก็นักศึกษาวิจัยที่ ENS ในระหว่างการประกวดเรื่องสั้น เมื่ออายุตั้งแต่ 22 ปี ก็เรียกได้ว่าเขียนรากฐานนวนิยายเรื่องแรกของเขา ในชื่อของฉันชื่ออลิสซึ่งตีพิมพ์ในปี 2012 โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ ไปส่องจากโปรไฟล์มา และใน IG Story คุณจูเลียนที่จะเขียนชีวประวัติของน้องลิซ่าในหนังสือเบื้องหลัง K-POP นี่ค่ะ ก็ยังได้มาหวีดน้องลิซ่าด้วยนะคะ บอกว่าการแสดงของลิซ่าและลิซ่า X Money ที่ Yellow Princess Gala เป็นวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดใน French TV ใน 4 วัน 2.29 แซงหน้า Shutdown ของ BLACKPINK ในงานปี 2023 โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามาหวีดน้องลิซ่าด้วย เขียนมา 3 ปีแล้วนักเขียนบอกว่าน่าจะกำหนดตีพิมพ์แล้ว ซึ่งหนังสือเบื้องหลังเนี่ยจะเป็นภาษาฝรั่งเศส คือมันไม่ใช่ชีวประวัติโดยตรง มันคือนิยาย และก็ผู้เขียนเนี่ยเขาไม่ได้ไปสัมภาษณ์น้อง และก็ได้ยินมาว่าเห็นว่าพี่เขาไปสัมภาษณ์อดีตเกิร์ลกรุ๊ปที่เกาหลี อารมณ์ว่ายืม character ของน้องลิซ่ามาเขียนนั่นเอง และก็พูดถึงเรื่องราวของน้องลิซ่าเป็นหลัก ทีนี้ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่ข่าวนี้ออกมา มันก็มีทั้งความคิดเห็นที่เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย บางคนก็บอกว่าแล้วลิซ่าจะได้อะไรอะอะไรประมาณนี้ แล้ว อาจจะมีการเขียนบางมุมที่อาจจะกระทบน้องลิซ่าหรือเปล่าแฟนคลับเขาก็เป็นห่วงค่ะซึ่งหลังจากเรื่องราวของคุณนักเขียนแล้วก็มีการ firm ว่าน้องลิซ่าจะเป็นตัวละครหลักในนิยายเรื่องนี้แอดก็เลยขออนุญาตนำความคิดเห็นของแฟนคลับแต่ละคนที่ได้ฟังแล้วเขามีความคิดเห็นอย่างไรนำมาเล่าให้ได้ฟังกันค่ะบางคนบอกว่าเขียนมา3 ปีแล้วนักเขียนบอกน่าจะกำหนดตีพิมพ์แล้วบางคนก็บอกว่าลิซ่าเก่งอ่ะอายุแค่27 ปีแต่ประสบความสำเร็จนับไม่ถ้วนก้าวต่อไปของลิซ่าจะเป็นอย่างไรเริ่มชักสนุกแล้วสิถึงบอกไงว่าติ่งลิซ่ามันดีจริงๆมีเรื่องราวให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ชีวประวัติมันคือนิยายแถมตัวผู้เขียนไม่ได้สัมน้องด้วยเห็นว่าไปสัมอดีตเกิร์ลกรุ๊ปที่เกาหลีพูดอีกอย่างมันคือแฟนฟิกที่ยืม character น้องมาเขียนจริงๆก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าน้องไม่ได้อะไรแถมถูกยืม character ไปใช้ในนิยายอีกแต่ขอดูนิยายก่อนเพราะถ้ามันดีมันดังมันคือการโปรโมทฟรีๆบางคนก็บอกว่าไปตามสองนักเขียนมาเข้าใจแล้วว่าทำไมโปรเจกต์นี้ตั้ง3 ปีเหมือนเขาจะเริ่มศึกษาเกี่ยวกับเกาหลีและก็วงการเคป๊อปตั้งแต่ปี 2021 มาจนถึงตอนนี้ซึ่งเขาก็พูดถึง BLACKPINK LISA และ K-POP คนอื่นแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นนั้นจะเน้นไปที่ BLACKPINK และ LISA บางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็น Queen of K-pop ของแท้ตอนนี้มีนักเขียนเอาน้องเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือแล้วแต่อนาคตเดาด้วยความรู้สึกและ sense ส่วนตัวเลยว่าจะมีคนเอาเรื่องราวชีวิตของน้องเป็นแรงบันดาลใจไปทำหนังคิดว่ามีแน่นอนละบางคนบอกว่าถ้าเขียนถึง K-POP แล้วไม่เอาลิซ่าเป็น character หลักแล้วจะให้เขียนถึงใครล่ะมันก็ชัดเจนอยู่นะแม้ว่าพวกติ่ง K-POP ส่วนใหญ่จะไม่ชอบลิซ่าเพราะนางทำให้ K-POP มันพลิกหน้าแตกต่างไปจากเดิมแต่ในสายตา public ลิซ่าดังและน่าสนใจมากจริงๆซึ่งความคิดเห็นที่นำมาให้ได้ฟังก็ประมาณนี้มันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยแต่ถึงอย่างไรทุกคนนั้นก็รอติดตามว่านิยายเล่มนี้จะออกมาเป็นอย่างไรโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องลิซ่าคือเขามีโปรเจกต์เขียนนวนิยายเกิร์ลกรุ๊ปเบื้องหลังเคป๊อปเนี่ยเป็นเรื่องแรกของฝรั่งเศสและก็เอาเรื่องราวของน้องลิซ่ามาเป็นโครงเรื่องหลักนักเขียนบอกว่าเริ่มทำมา3 ปีแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหวังว่าจะขายดีจนมีคนเอาไปทำซีรีส์และก็เป็นนางเอกเลยนะคะอันนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าถ้าหากว่ามันปังมันต่อยอดได้จริงๆนะคะรอติดตามผลงานเลยค่ะเพื่อนๆ
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.